สลายตนะ เป็นคำที่แปลกอาจารย์ก็ไม่เคยรู้ได้ยินมาก่อน และกว่าจะเข้าใจคำนี้นาน นะ ตอนนี้เข้าใจแล้วมาสรุปให้ ง่ายๆให้เราฟังง่ายๆอยากทราบรายละเอียดดูในเรื่องสลายตนะวิภังค์การจำแนก สลายตนะอย่างละเอียด นะ ได้เคย แสดงธรรมไปแล้วในหลายปีก่อนนะไปดูเอา <coughs> สลายตนะปัจจยาผัสโส สลายตนะเป็นเหตุให้เกิดผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนา ด้วยสัมผัสของเราเนี่ยทั้งหกเนี่ย นะ มันทำให้เรารับรู้เวทนาต่อไปได้ เพราะธรรมชาตินี้มีธรรมชาตินี้จึงมี นี้มีนี้ได้มี นี้เกิดนี้ได้เกิด นะ ถ้าผัสสะไม่มีเวทนาจะไม่มี ใครสามารถ